สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ โดยนำใบงานที่ สี่ ของ dltv มาสอนแล้วก็เฉลยนะคะ มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการแก้โจทย์ปัญหาปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันกับการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ แต่จะเพิ่มเข้ามาตรงที่ว่าความรู้ที่ใช้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการหาปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ อ่านแล้วก็วิเคราะห์โจทย์นะคะ ว่าโจทย์ถามอะไร แล้วก็กำหนดอะไรมาให้บ้าง จากนั้นพยายามวาดภาพประกอบนะคะ ให้เราเห็นภาพว่า ทรงกระบอกนั้นนะคะ มีรัศมีเท่าไหร่ก็คือค่า r นะคะ แล้วก็มีความสูงตรงนี้เท่าไหร่ก็คือค่า s ของเขานะคะ ให้เห็นภาพ จากนั้นก็เชื่อมโยงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการหาปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ปริมาตรของทรงกระบอกก็มีสูตรว่าอะไรคะ พื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะคะ ซึ่งฐานเป็นวงกลมก็เลยใช้สูตรพื้นที่ฐานเป็น พาย r ยกกำลังสอง s นะคะ โดยมีค่า พายนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือประมาณนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะ จากนั้นก็วางแผนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็ดำเนินการแก้โจทย์ปัญหา ส่วนใหญ่ก็จะใช้เรื่องสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่าต้องย้ายข้างสมการกัน แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ อย่าลืมเติมหน่วยนะคะ ปริมาตรของทรงกระบอกก็จะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ แต่ถ้าถามหาองค์ประกอบ เช่น รัศมี หรือความสูง หน่วยก็จะเป็น หน่วยตามโจทย์นะคะ เช่น เซนติเมตร เมตร แบบนี้นะคะ ดังนั้นต้องดูดีๆว่าเขาถามอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตหน่วยด้วยว่ารัศมีกับความสูงที่เขาให้มานั้นเป็นหน่วยเดียวกันไหมนะคะ ถ้าเป็นหน่วยต่างกันก็ต้องแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน ก่อนจะคำนวณนะคะ ต่อไปมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากการทำใบงานที่สี่กันนะคะ ใบงานที่สี่ข้อที่หนึ่งบอกว่ากระป๋องทรงกระบอกใบหนึ่งมีปริมาตรนะคะ พยายามวาดรูปทรงกระบอกที่ได้จากโจทย์นะคะ ตรงนี้กระป๋อง วางแนวตั้งหรือวางแนวนอนก็ได้นะคะ มีปริมาตรแสดงว่าใส่ของเข้าไปได้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ กระป๋องนี้มีความสูงอยู่ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ สิบสี่ ซมจุดนะคะ หน่วยลูกบาศก์ก็เป็นเซนติเมตร แสดงว่าเป็นหน่วยเดียวกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่นะคะ โจทย์ต้องการหาอะไร โจทย์ต้องการหาพื้นที่ของฝาทรงกระบอก อ่ะ ฝากระป๋องตัวนี้ซึ่งก็คือฝาของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ เมื่อเขาหาฝานะคะ ฝาของสิ่งของก็จะมีแค่หนึ่งด้านนะคะ ไม่ต้องไปหาฐานอีกข้างหนึ่ง เพราะตรงก้นกระป๋องไม่ใช่ฝานะคะ เวลาหาฝาก็จะหาแค่ด้านเดียวนะคะ ดังนั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะหาพื้นที่ของฝากระป๋องได้นะคะ จากข้อมูลที่เขาให้มาเขาบอกว่ากระป๋องนี้มีปริมาตรนะคะ เราก็เขียนไว้ว่าถ้าเราจะหาปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ กระป๋องเขาเป็นทรงกระบอก เราก็ปริมาตรทรงกระบอกนะคะ หรือจะไปตามโจทย์เลยก็ได้ ปริมาตรของกระป๋องทรงกระบอก ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณกับความสูงของทรงกระบอกนั้นนะคะ โจทย์ตัวนี้ต้องการจะรู้พื้นที่ฐาน แสดงว่าต้องการจะหาตัวนี้นะคะ เราก็แทนค่าข้อมูลที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างนะคะ โจทย์ให้มามีปริมาตรของกระป๋องทรงกระบอกเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบหก เราก็แทนค่าปริมาตรลงไป เท่ากับพื้นที่ฐานไม่รู้เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหา เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม พื้นที่ฐาน แล้วก็คูณกับความสูง ความสูงของทรงกระบอก เขาบอกมาแล้วว่าสูงเท่าไหร่คะ สิบสี่ เซนติเมตร เราก็ใส่ สิบสี่ ลงไปนะคะ ต่อไปอยากรู้ว่าพื้นที่ฐานเท่าไหร่ เราก็ต้องย้าย สิบสี่ ตัวนี้นะคะ มาจากคูณ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายอะไรคะ หาร อันนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการแก้สมการนะคะ เวลาเราย้ายข้างสมการก็จะไปด้วยเครื่องหมายตรงข้ามจากบวกไปเป็นลบ จากคูณไปเป็นหาร หารไปเป็นคูณ มันจะเป็นคู่กันนะคะ บวกคู่ลบ คูณคู่หาร พื้นที่ฐานก็จะเท่ากับตัวเดิมฝั่งนี้คือ สามร้อยเก้าสิบหก ย้าย สิบสี่ มาหารนะคะ สามร้อยเก้าสิบหก หาร สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ตั้งหารในกระดาษทดเลยนะคะ เวลาเราตั้งหาร สามร้อยเก้า สิบหก หารสิบสี่ นะคะ สิบสี่อะไรใกล้เคียงกับสามสิบเก้าที่สุดสิบสี่ สองได้ ยี่สิบแปดนะคะลบกันดู อันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้หนึ่งแสดงว่าถูกต้องเพราะว่าสิบเอ็ดนั้นน้อยกว่าสิบสี่นะคะการที่เราจะเลือกผลลัพธ์ได้ถูกเช็คได้จากผลลบต้อง น้อยกว่าตัวหารนะคะจากนั้นก็ดึงหกลงมานะคะสิบสี่คูณอะไรใกล้หนึ่งร้อยสิบหกที่สุด นะคะสิบสี่คูณสิบ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมคะเกินไปเยอะเลยดังนั้นน่าจะประมาณแปดเก้านะคะลองแปดดูสิแปด สี่ สามสิบสอง ทดสาม แปด หนึ่งเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยสิบสองนะคะลบกันแล้วเหลือสี่นะคะต่ำกว่าตัวหารถูกต้องแน่นอน หมดตัวดึงแล้วใส่จุดที่ผลลัพธ์เติมศูนย์ที่ตัวตั้งกี่ตัวก็ได้จากนั้นดึงลงมาหนึ่งตัวนะคะมาวางหลังผลลัพธ์ สิบสี่อะไรใกล้สี่สิบที่สุดสิบสี่เท่าไหร่คะ สิบสี่ สองเนาะ สิบสี่ สองได้เท่าไหร่คะ ได้ยี่สิบแปดลบกันเหลือเท่าไหร่คะ สอง หนึ่งน้อยกว่าถูกแล้วต่อไปใส่ศูนย์ลงมาอีก นะคะสิบสี่อะไรใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยยี่สิบที่สุดก็คือ แปดของเรานี่แหละที่เราได้จากตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสองลบกันเหลือเท่าไหร่คะ ลบกันเหลือแปดนะคะขออนุญาตเขียนขยับมาทางนี้นิดนึง อ่ะ พอแปดปุ๊บเราก็ดึงศูนย์อีกตัวหนึ่งลงมานะคะ เวลาจะตอบส่วนใหญ่จะตอบประมาณสองตำแหน่งแต่เราจะต้องหารให้ได้สามตำแหน่งก่อนเพื่อที่จะประมาณค่าค่านี้นะคะสิบสี่อะไรใกล้เคียงกับแปดสิบที่สุดนะคะแปดสิบ ถ้าสิบสี่คูณสองได้อ่าสิบสี่คูณสิบได้หนึ่งร้อย สี่สิบใช่ไหมคะแปดสิบก็จะประมาณกลางๆลองห้าดูสิ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง ห้า หนึ่งเป็นห้า หก เจ็ดได้เจ็ดสิบลบแปดสิบเหลือสิบนะคะน้อยกว่าสิบสี่แสดงว่าตัวนี้เป็นห้าถูกต้องต่อไปการประมาณค่านะคะ ยี่สิบแปดจุดสองแปดห้า ถ้าตรงนี้เป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เกิน สี่ไปแล้วนะคะห้าขึ้นไปให้ประมาณมาหลักนี้ บวกอีกหนึ่งแล้วตัวเขาก็จะเป็นศูนย์นะคะอันนี้ก็คือการประมาณค่า ดังนั้นผลลัพธ์จากการหารถ้าตอบสองตำแหน่งก็จะประมาณ ยี่สิบแปดจุด สองเก้า นะคะก็จะเป็นพื้นที่ฐานของเขา ต่อมา เราก็สามารถที่จะ ตอบได้เลยว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถาม อะไรก็ตอบตรงนั้นนะคะดังนั้นเขาบอกว่าพื้นที่ฝากระป๋องเป็นเท่าไหร่ เราก็เขียนตามโจทย์ว่า พื้นที่ ฝากระป๋อง ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองเก้า เมื่อหาพื้นที่หน่วยก็ต้องเป็นตาราง แล้วก็ความยาวเป็นเซนก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ คำตอบของเราก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดสองเก้า ตารางเซนติเมตร หรือใครจะเขียนเต็มก็ได้นะคะ อันนี้ก็จบไปข้อที่หนึ่งนะคะ ก็ใช้สูตรการหาปริมาตร แล้วก็แก้สมการเพื่อจะหาพื้นที่ฐานนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สอง ท่อน้ำทรงกระบอกอันหนึ่งนะคะ เราก็วาดรูปออกมาท่อน้ำทรงกระบอก วาดคร่าวๆนะคะ อ่า ไม่ต้องสวยมาก เดี๋ยวก็จะไปเสียเวลากับวาดรูปเยอะนะคะ เราก็วาดคร่าวๆพอให้เราดูออก มีปริมาตรเหมือนเดิม ก็คือใส่ของเข้าไปได้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยเป็นเซน ความสูง สาม เซนติเมตรนะคะ เราก็มาเขียนความสูงของรูปนี้ก็คือ สาม เซนติเมตร จงหารัศมีของฐานนะคะ เขาให้เราหาว่าฐานตัวเนี้ยมี R เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ความรู้เรื่องการหาปริมาตรเหมือนเดิม เพราะเขามีข้อมูลปริมาตรมาให้นะคะ จากปริมาตรของท่อทรงกระบอกนะคะ ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง อะไรที่รู้ก็แทนค่ามานะคะ ปริมาตรที่เขาบอกเรามาคือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ พื้นที่ฐานเราไม่รู้แต่เขาให้หารัศมี ซึ่งรัศมีก็จะซ่อนอยู่ในสูตรของพื้นที่ฐาน เราก็เขียนไปก่อน ก็คือ พาย r ยกกำลังสอง r ก็คือพื้นที่ฐานนั่นเอง ตัวนี้ r ก็คือรัศมีของฐานนะคะ สูงของทรงกระบอกคือ สาม นะคะ จากนั้นโจทย์บอกว่าให้ใช้ค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะ อ่า เราก็ใส่ลงไป อ่า พายตัวนี้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ r ยกกำลังสอง คูณกับ สาม ฝั่งซ้ายคือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ ต้องการรู้แค่ R ตัวเดียวนะคะ ดังนั้นตัวอื่นก็ย้ายข้างไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดิมฝั่งซ้ายมีอะไรบ้าง ฝั่งซ้ายมี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ สามคูณอยู่ย้ายมาหาร ซึ่งหารก็สามารถเขียนในรูปของตัวส่วนก็ได้นะคะ ยี่สิบสองคูณอยู่ย้ายมาหาร เจ็ดหารอยู่ย้ายมาคูณนะคะ หรือคิดง่ายๆว่าเวลาย้ายเศษส่วนข้ามก็คือกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองเมื่อมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวาก็จะเหลือ r กำลังสอง ต่อไปฝั่งซ้ายถ้าเป็นเลขเยอะๆนักเรียนพยายามหาตัวที่ตัดทอนกันได้ก่อนเพื่อลดตัวเลขนะคะ อย่างเช่นในข้อนี้ ลงท้ายด้วยแปด สาม ตัวนี้น่าจะตัดทอนได้ลองสามดูนะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม หก สิบแปด สาม หนึ่งเป็นสาม ขาดอีกหนึ่ง มาไว้หน้าแปดเป็นสิบแปด สาม หก สิบแปด นะคะ หารลงตัวใช้สูตรคูณแม่สาม ต่อไป สองร้อยสิบหก นะคะ อ่า หกร้อยสิบหก หารดูซินะคะ ตอนนี้ ยี่สิบสอง น่าจะมีองค์ประกอบคือ สอง กับ สิบเอ็ด นะคะ ลอง สิบเอ็ด เลยไหม อ่า ลอง สิบเอ็ด มาหาร สิบเอ็ด สอง เป็น ยี่สิบสอง สิบเอ็ด ห้า ได้ ห้าสิบห้า หกสิบเอ็ด ลบ ห้าสิบห้า เหลือ หก นะคะ เอา หก มาใส่หน้า หก เป็น หกสิบหก ก็จะเป็น สิบเอ็ด หก เป็น หกสิบหก นะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด หารลงตัว ต่อไป สอง ตัวนี้กับ ห้าสิบหก ก็หารกันได้ต่อ ก็ตัดทอนกันต่อรอบที่สองนะคะ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สอง เป็นสี่ เหลือหนึ่งไว้หน้าหก สอง แปด สิบหก นะคะ ดังนั้นตัวบนก็จะเหลืออะไรคะ ตัวบนก็จะเหลือตัวเศษมี ยี่สิบแปด กับ เจ็ด นะคะ ตัวล่าง หนึ่งคูณหนึ่ง ก็หมดไปแล้ว เท่ากับ r กำลังสองนะคะ แสดงว่าถ้าเราหาว่า r เดียวเป็นเท่าไหร่ เราจะต้องมาหารากที่สองของฝั่งนี้นั่นเองนะคะ หรือหาง่ายๆว่าหาสองตัวคูณกันนะคะ ตอนนี้เราเรียนมสอง เราเรียนการหาค่ารากที่สองมาแล้ว นักเรียนก็สามารถประยุกต์ใช้การหาค่ารากที่สองของ ยี่สิบแปดคูณเจ็ด เลยนะคะ ไม่ต้องไปคูณให้เป็นผลสำเร็จก็ได้ หรือใครจะคูณก็ได้นะคะ เราก็เอาตัวนี้มาแยกตัวประกอบเลย ก็จะเป็นอะไรคะ ยี่สิบแปด ก็จะแยกเป็น เจ็ดคูณสี่ ใช่ไหมคะ เจ็ดคูณสี่ ซึ่งสี่ก็จะแยกเป็น สองคูณสอง ก็คูณกับ เจ็ด นะคะ ก็จะเห็นว่า สอง กลุ่มที่คูณกันอยู่คืออะไรคะ เจ็ด สอง สิบสี่ นะคะ สองคูณเจ็ด ก็เป็น สิบสี่ แสดงว่าเราสามารถแยกตัวประกอบตัวนี้นะคะ เป็น สิบสี่คูณสิบสี่ ได้นะคะ ดังนั้น R เดียวของเราก็จะเท่ากับอะไรคะ สองตัวอยู่ในรากนะคะ ดึงออกมาหนึ่งตัว สิบสี่คูณสิบสี่ ก็แยกออกมาหนึ่งตัวก็ได้ สิบสี่ นั่นเองนะคะ R ของเราก็เลยเท่ากับ สิบสี่ นั่นเอง ดังนั้น รัศมีของฐานนะคะ รัศมีของฐานท่อน้ำก็จะยาวประมาณเท่าไหร่คะ อ่า ประมาณ สิบสี่ ความยาวใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรในโจทย์นี้นะคะ คำตอบก็จะเป็น สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการแก้โจทย์ปัญหาที่ใช้ความรู้เรื่องปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ นักเรียนก็จะต้องจำสูตรการหาปริมาตรของทรงกระบอกให้ได้ว่าพื้นที่ฐานคูณสูงหรือ พาย r กำลัง สอง เอส นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ที่ช่อง YouTube ครูตู่ math นะคะ สวัสดีค่ะ